รายการนี้เหมาะกับคนทุกวัย
ที่ใดมีชวนชม ที่นั่นมีความงาม ที่ใดมีชวนชม ที่นั่นมีความร่มรื่น สงบ ร่มเย็น สบายตา ที่ปั๊ม น้ำมันซึ่งเป็นปั๊มเติมแก๊ส เล็กๆติดถนนสุวินทวงศ์ ปกติได้ชื่อว่าปั๊มแก๊สนี่ก็จะ ไม่มี ร้านค้าผู้คนสิ่งอำนวยความสะดวกบริการ ผู้มาใช้เหมือนปั๊มน้ำมันทั่วไป อาจจะ เกรงกลัวในเรื่องของแก๊ส นั่นจึงทำให้ปั๊มแก๊สทั่วไปจะไม่ค่อยแต่ง ภูมิทัศน์ ให้สวยงามร่มรื่น เช่นเดียวกับปั๊มแก๊สแห่งนี้ แต่แม้ จะอ้างว้างไปด้วย สภาพแวดล้อมทางต้นไม้ธรรมชาติ แล้วก็ผู้คนบางตา หากแต่ปั๊มแห่งนี้ก็ยังมีความงาม นั่นก็คือชวนชมไม้สีดอกซ้อนต้นนี้นะครับ สีชมพู สีหวานมาก สวยทีเดียวครับ